สวัสดีครับผมจัดดีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด s u c s i r i y o ยูทูบข่าวช่องวันจะได้มีลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ